One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องทรายอีกแล้วนะคะ กับช่องมิตซูมหาชนจ้า วันนี้นะคะ น้องทรายออกมาอัดคลิปนอกสถานที่นิดนึงนะคะ วันนี้ก็จะไปส่งมอบรถกับพี่เก่งนะคะ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นรถรุ่น GLS นะคะเกียร์ MT นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเราแต่งอะไรให้ลูกค้านะคะ ด้านหน้านะคะเราก็ติดเป็นตัวโลโก้ให้ลูกค้านะคะ เป็นตัวหนังสือสีดำนะคะ แล้วก็ด้านหน้านี้นะคะ เราทำสีนะคะ3ชิ้นนะคะ แล้วก็มาในส่วนของครอบคิ้วตัวสีตรงนี้นะคะ เราทำการแรปนะคะ แล้วก็เราติดตัว ครอบไฟด้านหน้าทั้งสองฝั่งนะคะ เป็นแบบดำด้านตัดด้วยเส้นสีแดงตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ติดครอบไฟตัดหมอกนะคะ มาดูในส่วนของด้านหน้านิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็เราก็จะติด ชุดสเกิร์ตหน้านะคะ มีแบบห่วงแดงนะคะ ไฟ LED ทั้งสองฝั่งนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ นี่ค่ะ ล้อนะคะ ก็จะเป็น ล้อแม็กขอบ 18 นะคะ ลายดอกไม้นะคะยางมอนเตอร์ AT3 นะคะ นี่ค่ะจะเป็นลายแบบนี้นะคะ ติดตั้งมากับซุ้มล้อนะคะ นี่ค่ะ ขนาด 6 นิ้วแบบดำด้านนะคะ แบบมีหมุดแยก 2 ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะ กระจกมองข้างก็จะเป็นการแรปนะคะ แล้วก็ชายบันไดนี้เราทำสีให้ลูกค้านะคะ และนี่ค่ะ เบ้ามือนะคะ ก็จะเป็นแบบดำด้านตัดด้วยเส้นสีแดงนะคะ 4 ประตูเลยนะคะ เราติดให้พร้อมกันสาดนะคะ ฟิล์มของเราเป็นเซรามิกนะคะ นี่ค่ะดำ60 รอบคันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาในส่วนของด้านท้ายค่ะ roll bar นะคะก็จะเป็นแบบทรงสปอร์ตนะคะ ตัดด้วยเส้นสีแดงนะคะ มาดูด้านท้ายกันเลย ด้านท้ายก็จะเป็นข้อไฟนะคะ ท้ายนะคะ ก็จะเป็นตัดด้วยเส้นสีแดงนะคะ อันนี้เราจะ match ให้มันเข้าเซตกันนะคะ แล้วก็ประตู ตัวเปิดกระบะท้ายนะคะ ก็จะเป็นแบบการ wrap นะคะ นี่ค่ะ และเป็นสีดำแล้วก็กันชนท้ายทำสีดำเดี๋ยวเราดูเต็มๆคันกันเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็สติกเกอร์ด้านข้างนี่นะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นลายแอดลีดนะคะ ลายอื่นเราก็มีให้เลือกนะคะ นี่ค่ะ ฝาถังปิดน้ำมันนะคะ นี่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะก็น้องทรายก็ขอฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะแล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของน้องทรายด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย